ใกล้แล้วครับใกล้ครบ50คนแล้วครับผมฝากแชร์กันด้วยนะครับผมฝากแชร์ด้วยนะ เราจะเริ่มกิจกรรมไปทีละอย่างก่อนนะครับ เริ่มกิจกรรมไปทีละอย่างก่อนนะครับ ครับตอนครบ50คนนะครับ50คนคนดูนะครับ ผมจะไปอยู่3เซิร์ฟนะครับ วิ่งไป3เซิร์ฟนะมีเซิร์ฟ11นะครับ ไปกดตั้งร้านรอเลยครับผมมีเซิร์ฟ11 12 13นะครับ11 12 13นะครับไปตั้งร้านค้ารอได้เลยครับคนครบ50คนผมไปกดซื้อทันทีนะครับ โอเคตามนี้นะ เน้นย้ำนะครับว่าขอบฟ้าอย่างเดียวนะครับมานาไม่เอานะ ขอบฟ้าอย่างเดียวนะครับขอบฟ้าอย่างเดียวนะ ไม่เอาขอบเขียวขอบดำอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ ขาวไม่เอานะฮะ เอาแค่ขอบฟ้านะครับอันหัวใจก็ไม่เอานะครับไม่ได้นะครับ ขอบฟ้าอย่างเดียวนะครับขอบฟ้าอย่างเดียวนะเริ่มกดซื้อแล้วนะครับผม มาเลยมาเลย ฝากคนดูด้วยนะครับผม โอเค กดซื้อแล้วนะครับกระเป๋าเต็มว่ะเย็ดเข้เดี๋ยว กดซื้อนะรอสักครู่นะครับผม ผมกดสุ่มซื้อใครได้ก็คนนั้นนะครับผมก็ได้ไปนะครับตอนนี้ขอเอามาย่อยก่อนนะ มันเยอะมันล้นคลังนะครับ ล้นคลังมาก ล้นคลัง ให้ไปตั้งไกลๆเอา มาตั้งแต่เริ่มไลฟ์ยังไม่ซื้อผมเลยรอแป๊บนะผม ของเต็มอยู่อ่ะแป๊บหนึ่ง อันนี้เมื่อกี้ขอบเขียวเปล่าวะ ใช่ป่าวะ สงสัยจะดูผิดอัน ไม่น่าใช่ขอบเขียวมั้ง รอก่อนนะครับรอก่อนนะฮะตอนนี้กำลัง ย่อยผสมอยู่นะพยายามไอ้นี่อยู่นะฮะ ของมันเต็มคลังอ่ะ ใครจะขายไอ้นี่ไหมอ่ะ ใครจะขายเพิ่มช่องไหมอ่ะมีขายเพิ่มช่องไหม ถ้ามีก็เอามาให้ผมเลยนะครับ ให้ไปตั้งที่ผสมเลยไหมมาเลยครับมาตั้งที่ผสมเลยก็ได้ครับ ตั้งตรงผสมก็ได้นะครับ ผมใช้สุ่มเอานะ สุ่มกดซื้อใครได้ก็คนนั้นนะครับ มาเลยมาเลย ผมสุ่มเอานะครับ ผมกดซื้อใครได้ก็คนนั้นนะครับ เปลี่ยนที่แล้วนะฮะ เราซื้อเป็นรอบเป็นล็อตเป็นล็อตไปนะ FC พี่แมน อุ้ยขอบคุณครับผม <laughs> หวัดดีนะ ซื้อแล้วเอามาผสมต่อนะฮะ ใครอวยได้อวยเลย ผมจะกดซื้อเป็นคนแรก <laughs> ใครอวยได้อวยเลย ซื้อหมดอะจังหวะนี้ หัวใจดวงน้อย โอเค ดวงน้อย ดวงน้อย เหลืออะไรอีก FC มูเจซี่ นี่ซื้อเลย ใคร FC ซื้อก่อน อ้าว โอเคหมด เดี๋ยว ย่อยก่อน <laughs> เต็มเต็มเต็มของมันเต็มอ่ะ รอแป๊บ เดี๋ยวต้องไปซื้อลูกบาศก์เพิ่มอ่ะ เอาลูกบาศก์เพิ่ม ดูลูกบาศก์ก่อน ลูกบาศก์ใน ดวงผมนั้น1ชิ้นไม่ออกสักที <laughs> ผมสุ่มนะ สุ่มเอานะครับ ผมไม่ใช่ว่าจะซื้อหมดทุกคนนะ ผมกดซื้อใครได้ก็คนนั้นนะครับผม แต่ที่แน่ๆก็คือซื้อหมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอย่อยแป๊บ ของมันเต็ม ใจเย็นๆ ผสมแป๊บหนึ่ง ผสมนี้ผมก็ไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะ เพราะมันไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าไง ผสมไปเรื่อยนะครับ ส่วนลงส่วนหลังส่วนแหวนผสมไปเรื่อยนะครับ ถ้าได้มาก็ดีนะครับ มา V12 ทีเดี๋ยวไปนะครับผม เดี๋ยวไปนะ ผมสุ่มเอานะ รายย่อยผมก็กดซื้อนะครับ รายย่อยจะกดซื้อก่อนนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาเยอะพอสมควรเลย ร้านขายเต็ม 62 คนกำ <laughs> รอแป๊บรอแป๊บ ผมขอย่อยก่อนนะ มันของมันย่อยมันเยอะมากเลยอะในคลังอีกอะมีในคลังอีกอะขอย่อยชิ้นนี้แล้วก็เอาในคลังมาก่อนนะ เพราะว่าในคลังก็อีกเยอะเลยอะฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำ EP ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ เรามีมาแจกทุกเดือนนะครับ ย้ำเลยเถอะและย้ำตรงนี้เลยนะฮะ เรามีมาแจกทุกเดือนจริงๆ ใครไม่ทันรอบนี้เดือนหน้าก็ต้องทันนะครับ เดือนหน้าทันแน่นอน ลุ้น1ชิ้น <laughs> ดวงไม่มี รอก่อนนะ เดี๋ยว ย่อยก่อน เราไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เรากะมาแจกท่านผู้ชมอยู่แล้ว ที่ตั้งนานแล้วครับ ร้านข้างล่างตั้งนานแล้วครับยังไม่ได้เลย FC พี่แมนครับสวัสดีครับ โอเค FC มูกซี่ซื้อหน่อยครับโอเค เอาไปเลย ผมกดซื้อแค่1หน้าพอนะโอเคครบแล้ว1หน้า love love โอเค กดซื้อแล้ว จ้ะ มูเคซี่โอเค เขียวไม่เอานะเราไม่เอาเขียวนะครับ ร่วมกิจกรรมโอเค ค้างใช่ไหมตรงค้างอีกใช่ไหม โอเค ตรงนี้อีก โอเคไปแล้ว1หน้า โดนเจียน <laughs> ไม่เจียนนะไม่เจียน ของเต็ม <laughs> รอแป๊บเก็บของก่อน ข้ามร้านผมอาจารย์ ร้านไหนอ่ะ ติดตามแล้วครับขอบคุณฮะ กดซื้อเลยใครกดติดตามกดซื้อเลยนะครับ FC พี่โอเค กดซื้อโอเคใคร FC อีกมูเคซี่โน1โอเคมา ช่วยทีครับโอเค โอเคใครอีก บวกบวกเอา เต็มเต็ม เฮ้ยเกือบเต็มอ่ะ โดนเฉือนอันนี้ได้แล้วนะ40,000โอเค โอเค ของแพงผมก็จะกดซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องของถูกก็ได้นะครับของแพงก็ซื้อหมด เพียงแค่กระเป๋าเราไม่เต็มก็พอ แค่ <laughs> กระเป๋าเราไม่เต็มแค่นี้ก็โอเคแล้วนะ แต่ปัญหาคือกระเป๋ากูเต็มว่ะ ทำยังไงอะ ทำอะไรไม่ได้ ต้องรออย่างเดียวเลยอย่างเดียว กระเป๋ามันเต็มอ่ะ ใครจะมีบริจาคบ้างไหม กระเป๋าอะ <laughs> ช่องเก็บของอะ มันเต็ม ในสนามบาสหน่อยครับรอนานแล้ว1 บาทฮะ สนามบาสเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปนะครับ ผมกดซื้อไปแล้วหลายรายนะครับผมตอนนี้ ขอเพิ่มอีกนิดนึง นิดนึงจริงๆ เดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อน ซื้อลูกบากก่อน ลูกบากเราต้องใช้เยอะ ลูกบากใช้อีกสัก20อันได้มั้ง20อันพอนะครับผมต่อไปก็ จะหาไข่มาแจกแล้วแจกไข่เสร็จปุ๊บแจกมานานะครับ ขอให้ได้ผสมนะพี่สาธุครับ <laughs> จะได้ไหมเนี่ย ไป V12 กัน V12 มาเลยครับมาเลยครับ V12 นะ555ไม่ใช่ อ่ะซื้อ ซื้อ อะไรวะ ร้านค้าได้ถูกยกเลิก <laughs> ร้านค้ายกเลิกทำไมอ่ะ ยกเลิกทำไมอ่ะคุณไม่ได้เลยเนี่ย จะซื้อแต่ก็เป๋าเต็มว่ะ ทำไงได้อ่ะ ร้านค้าถูกยกเลิกอีกเอ้า <laughs> จะซื้ออ่ะแต่ก็เอา จะซื้อทำไมยกเลิกล่ะ ยกเลิกทำไมอ่ะ โอ้ my god หน้าแก๊งรอขายนานแล้วครับ V12 โอเคครับมา V12 เลยนะ โอเคเรียบร้อย FC พี่แมนครับ ร้านนี้ครับ ติดแน่นอน โอเค พี่แมนสุดจริงโอเคครับผม ร้านไหนอีก ตั้งโอ้โหอันนี้ไม่ได้ไม่ได้100,000ไม่เอา โอเคซื้อแล้ว YouTube มูเคซี่โอเคครับผม เป๋าเต็มว่ะ <laughs> sorry เป๋าเต็ม มาแล้วมาแล้ว V12 มาแล้ว น้ำตาจะไหล สนามบาสโอเคครับเดี๋ยวแวะไปสนามบาสนะ V12 นะ โนหนึ่งหน้าแก๊งหน้าแก๊งหน้าแก๊งนี่มัน หน้าแก๊งมันตรงไหนวะ หน้าแก๊งอ๋อ หน้าแก๊งทางนู้นนู่นเหรอทางไอ้หุ่นทองคำนู่นเหรอใช่ไหม น่าจะใช่ เป๋าเต็มว่ะ ปึ๊บโมหนึ่งขอให้ผสมได้ จะได้หรือเปล่าวันเนี้ย FC ครับติดตามนานแล้ว โอเคครับ ปึ๊บ จงรักจงหลงได้เลยฉันรักฉันหลงแล้วอะ เอาไปเลย แต่เป่าเต็มว่ะ <laughs> ฉันรักฉันหลงแล้วแต่เป่าเต็มว่ะ ทำไงอะ ฉันรักฉันหลงแล้วแต่เป่าฉันเต็มน่ะ เอาไงวะเนี่ย โอ้โหเต็มกระดานเลยเย็ดเข้ เต็มกระดาน เดี๋ยว มันเต็มอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ เพิ่มกระเป๋าในแคส เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเพิ่มเนี่ย ถ้าผมกดเพิ่มคุณไม่มีโอกาสที่จะได้ผมกดซื้อเลยนะ 2M หายไปเลยนะผมจะไม่มีโอกาสได้กดซื้อคนอื่นๆนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยไม่กดซื้อเพิ่มช่องนะครับ เนี่ยตอนนี้ M เหลือ 6M นะฮะเรายังไงก็ต้องได้หาซื้อคนอื่นอยู่แล้วนะครับ กดซื้อช่องมาเสร็จปุ๊บเงินเราจะเหลือน้อยพอเหลือน้อยคนอื่นก็จะไม่มีโอกาสได้กดซื้อแบบนี้นะฮะไม่มีโอกาสที่จะได้นะครับ เพราะงั้นผมก็ไม่กดซื้อช่องดีกว่าเตรียมมาเท่านี้ เตรียมมา 20M นะครับ ไม่ได้เตรียมมาเป็น 100M นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะครับ ตรงบาสเรียบร้อยนะ ตรงบาส FC บาสเรียบร้อยกระเป๋าเต็มว่ะเย็ดเข้ กูทำยังไงได้บ้างเนี่ย เป๋าเต็มอ่ะ เดี๋ยวผมไปซื้อลูกบาศก์ก่อนแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นซื้อลูกบาศก์ก่อน <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดน ใจเย็น หาก่อน อยากซื้อหรือว่าเอาเป็นมานาก็ได้นะมานาตั้งขายเลยครับ 10,000 10,000ตั้งขายแล้วครับรอบนี้ 10,000 ผมกดซื้อ วางเลยครับตั้งมานา 10,000 นะครับชิ้นละ 10,000 กดวางเลยครับ กดวางเลยนะครับ กดซื้อแน่นอน ใครวางมานารอบนี้คือผมกดซื้อนะครับ เขียนคำว่ามานาตัวใหญ่ๆด้วยนะ ต้องเขียนมานาด้วยนะไม่งั้นผมไม่เห็นนะครับ ไปต่อไปผสมต่อ วางมานานหรือยังเอ่ย V12 V12 เสร็จปุ๊บผมไปต่อ V13 นะจ๊ะ เดี๋ยวไปต่อ V13 นะครับ V13 เตรียมตัวตั้งมานาไว้เลยนะครับ 10,000 พอนะครับ 10,000 นะ <coughs> มีมานา มียาแดง มียาแดงกับมานานะครับ 10,000 ร้านตรงสะพานเหล็กหน่อยครับโอเคครับเดี๋ยวไปสะพานเหล็กนะ ร้านตรงสะพานเหล็กนะครับ มีมานากับยาแดงนะครับที่ผมจะกดซื้อนะครับวางขายเลยครับ 10,000 แล้วก็หัวใจด้วยก็ได้หัวใจมันอันละพันเนี่ยเพราะฉะนั้นขายไปเลยครับ 10,000 3 อย่างนี้นะครับผมกดซื้อนะฮะ ผสมเสร็จปุ๊บกดซื้อเสร็จปุ๊บ ได้สักระยะหนึ่ง เราลุ้นแจกยา ต้องเอามาให้ฟาร์มพอดีโอเคครับผม ยาผมมี 3,000 นะพร้อมแจกนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแจกนะ ผมจะแจก B11 นะครับยามานานะครับ รอนะฮะ ผสมอันนี้เสร็จก่อนพอแจกยามานาเสร็จปุ๊บผมก็จะแจกขอบฟ้าด้วยนะครับที่มีเหลือ ในคลังนะครับใครที่ผมกดซื้อไม่ทันเนี่ย ก็รอกดแจกเอานะครับ มานา หวังมานาเลยครับผมจะซื้อ10อันนะครับ10อันรวดนะฮะ มานา มานาอยู่ไหนไม่มีมานา ปึ๊บ 10,000 10,000 10,000ใครขาย10อันผมก็จะซื้อ10อันนะ โอเค มานาซื้อไปแล้วมานา อ่ะ10อันอ่ะ โอเค โน1 10อัน ซื้อ เริ่มขายมานาได้เลยนะครับตอนนี้เริ่มซื้อแล้วนะครับ10อัน เอา วางขายได้เลยนะครับ ซื้อ10อันโอเคไป แถวหลังบ้างแถวหลังแถวหลัง มีไหมมีมานาไหมโอเคนี่มี 100,000 โอเคซื้อ อะไรอีก เป๋ามีเดียมมาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ย ของด้วยซื้อของด้วย มาทางตรงกลางหน่อยครับตรงกลางเหรอโอเค มาตรงกลางแล้ว วางเลยครับวาง10อันนะฮะ ผมเริ่มซื้อมานานแล้วครับ เริ่มซื้อนะแล้วก็จะเริ่มแจกนะครับ โอเค โอเค เอากดทำไมวะเนี่ย00เขียนด้วยนะครับว่ามานานะครับผม มาครับพี่แมนโน1โอเคครับ กดซื้อแล้วนะครับ อ่ะซื้อนี้ด้วยอ่ะ 50,000K มานา อุ้ย อันนี้ซื้อให้เลยสัก50ชิ้นแล้วกันโอเค 100,000 K ครับมานา มีไหนอีก2 K มานา 10K ปึ๊บ 10K มานา เอาไปอีกอ่ะ K ไป V13 ทีเนี้ย มานามานามานา วางหรือยังวางหรือยังมานา วางหรือยังวางหรือยัง วางแล้วใช่ไหมมานา V13 ฮะมาเลยฮะ มานามานา โอเค วางเลยจ้าวางเลยใครวางรอแล้วกดซื้อแล้วนะครับ โอเค ผมจะซื้อ10อันเท่านั้นนะ โอเค มานา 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 ใครไม่ทันที่ผมกดซื้อนะครับก็รอแจกนะครับ เรามีแจกนะ 15,000 อ่ะซื้อให้ก็ได้ ช่วยซื้อหน่อยครับอ่ะโอเค ไหนๆเราก็จะได้แจก ซื้อให้แล้วนะ FC ครับโอเคมานะ เราจะขายทุกอย่าง1 บาทนะครับ มาตรงไหนอีกอ่ะ วางแล้วครับเดินหน้าผสมหน่อยหน้าผสมโอเคมาแล้วครับ มาแล้วนะ มานา ขวดยา อ่ะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ 500K สุดท้ายนะ ใครได้ก็คือได้นะ ใครไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ โอ้ my god โอ้ my god มาแล้วมาแล้ว วางขายเลยจ้า FC มานา แสนเคหมดแล้วโอเค 33